ในช่วงของการเปิดประเทศที่ยังต้องคุมเข้มการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ยังคงตรวจคุมเข้มตามแนวชายแดนไทยเมียนมาค่ะโดยจับกุมแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้กว่า หนึ่งร้อย คนนะคะขณะที่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ค่ะทำพาสปอร์ตให้กับร้านค้าส่งนะคะรวมถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ผ่านการตรวจโควิดแล้วก็ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มค่ะ สถานการณ์โควิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่พบการแพร่ระบาดในสองคลัสเตอร์สำคัญก็คือตลาดสดเทศบาลสองและตลาดเพชรพัฒนาจนต้องมีการปิดตลาดหลังพบผู้ติดเชื้อสะสม เจ็ดสิบหก คนและมีผู้เสียชีวิต สาม คนล่าสุดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้จัดทำพาสปอร์ตสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการขายสินค้าในสองตลาดโดยพ่อค้าแม่ค้ากว่า หกร้อย คนค่ะจะต้องผ่านการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มรวมทั้งจะต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะ
หมดเป้าหมายของเราก็คือในตลาดเทศบาลสองและตลาดเพชรพัฒนาทั้งสองแห่งเนี่ยผู้ขายนะครับจะต้องมีพาสปอร์ตบัตรพาสปอร์ตเพื่อเพื่อเป็นการการันตีให้กับ ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่นะครับจะได้มีความสบายใจว่าพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ของเราเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วนะครับอย่างน้อยหนึ่งเข็มนะครับแต่โดยเป้าหมายของเราเนี่ยเราจะให้ได้รับสองเข็มแล้วก็อยากให้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ของประชาของประชากรพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ครับ
ที่จังหวัดพิจิตรหลังนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและนายกเหล่ากาชาดพิจิตรมีประวัติการพูดคุยกับพระสงฆ์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดพบว่าผลตรวจหาเชื้อทางโพรงจมูกยืนยันผลเป็นลบทั้งสองครั้งค่ะนายไพบูลย์ระบุว่าระหว่างพูดคุยต่างฝ่ายต่างสวมหน้ากากอนามัยผลที่ออกมายืนยันว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงขอให้ชาวพิจิตรฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและก็เน้นย้ำให้ดูแลตนเองตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกองกำลังนเรศวรร่วมกับตำรวจภูธรปิดล้อมตรวจค้นรีสอร์ทแห่งหนึ่งในหมู่บ้านหนองกึ่งฟ้าตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดหลังจากที่สืบทราบว่ามีบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองไปเช่าห้องพักเพื่อเป็นแหล่งพักคอยก่อนจะเดินทางเข้าสู่พื้นที่จังหวัดชั้นใน การตรวจค้นบุคคลสัญชาติเมียนมา สามสิบเอ็ด คนเป็นชาย สิบหก คนหญิง สิบห้า คนทั้งหมดไม่มีเอกสารคนเข้าเมืองและก็ให้การว่าลักลอบข้ามมาจากจังหวัดเมียวดีและก็จะมีนายหน้ามารับตัวเพื่อเข้าไปขายแรงงานยังพื้นที่จังหวัดชั้นในทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะส่งดำเนินคดีและขยายผลหาผู้นำพาต่อไป